ข้อควรปฏิบัติของผู้ป่วยเบาหวานมีดังนี้ เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันภาวะแทรกซ้อนและมีคุณภาพชีวิตที่ดี 1. ควบคุมอาหาร รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเน้นผักและอาหารที่มีกากใยสูง เลี่ยงอาหารหวานจัด มันจัดและเค็มจัด รับประทานอาหารให้เป็นเวลาและไม่กินจุกจิก ควบคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรต แป้งน้ำตาล ให้เหมาะสม 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อย 30 นาทีต่อวันสัปดาห์ละ 5 วัน เช่น เดินเร็วว่ายน้ำปั่นจักรยาน ปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกาย 3. ควบคุมน้ำหนักตัว พยายามให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หรือใกล้เคียงที่สุด การลดน้ำหนักเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น 4. ติดตามระดับน้ำตาลในเลือด ตรวจน้ำตาลตามที่แพทย์แนะนำ บันทึกผลการตรวจเพื่อให้แพทย์วางแผนการรักษาได้ถูกต้อง 5. รับประทานยาอย่างเคร่งครัด อย่าหยุดยาเองแม้รู้สึกดีขึ้น ปรึกษาแพทย์ก่อนเปลี่ยนหรือหยุดยา 6. ดูแลเท้าอย่างระมัดระวัง ตรวจเท้าทุกวันว่ามีแผลรอยแดงหรือรอยถลอกหรือไม่ สวมรองเท้าที่พอดีไม่คับหรือหลวมเกินไป 7. งดสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์ เพราะจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ หลอดเลือดและโรคแทรกซ้อนอื่นๆ 8. ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ ตรวจตาไตความดันโลหิตไขมันในเลือดและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามนัด ถ้าต้องการให้สรุปเป็นแผ่นพับหรือโปสเตอร์ก็ได้นะ บอกได้เลย